นี่เป็นไงขู่ซะเลยขู่ไปซะหนึ่งเบาๆก่อนเบาๆหรือภาษาทางการเขาเรียกว่าข่มขวัญคู่ต่อสู้โอ้เนี่ยช่างพูดช่างพูดช่างจา มึงนี่คนดังคนดังกูรู้จักกูเคยได้ยินมามึงกินไปเรื่อยกินสัตว์แปลกๆกินของแปลกๆผลไม้แปลกๆก็มึงโดนมึงมาหมดแล้วแต่ว่า กูอยากจะบอกเลยนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงทำมันจะจบลงที่นี่เอ้ยเฮ้ยมึงฟังกูหน่อยกูพูดมึงฟังกูฮะจะจะกิน จะจะเอาไปกินเอาไปกินอะไรละ ผัดเผ็ดอาหารอาหารป่าอ๋อ ไม่มึงฟังกูก่อนมึงตั้งใจฟังกูก่อนมึงไม่ได้กินเพราะวันนี้มึงจะไม่ได้กินเพราะทุกอย่างมันจะ ฟังมึงฟังก่อนทุกอย่างมันจะจบลงในวันนี้มึงเคยแบบสั่งเสียไว้ก่อนไหมว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตมึงฟังกูสิมึงฮะจะกิน ไม่ได้กินวันนี้มึงจะไม่ได้กินอะไรทั้งนั้นมันจะจบลงที่วันนี้เพราะว่าฉายาอสรพิษเนี่ย กูคือแบบกูไม่ได้ตั้งเองนะคนอื่นเขามอบให้นะฉายาอสรพิษนี่คือแบบพิษของกูเนี่ยกู ตรงไหนดีตรงกูเลื้อยเข้าขามึงหรือเข้าแขนนี่แบบ เข้าไปพันมึงปุ๊บ อ่าเรียบร้อยก็